S <S สบายดีพบกับซองบาวตอมผาแล้วให้นะ้าให้ตาไปดุนเติมเนาะกับไปเฮ็ดคลิปลงอยู่หูเนาะจ่งนี้บาวตอมบ่มีเงินซื้อมีมากินฮหพี่หนอไดนเบิ่งเด้มื้อนี้บาวตอมก็ได้ถือตุมเฮ็ดมาเนาะเฮ็ดเฟืองน้อยนึงเนาะ10,000นกัประมาณนี้แหละ ก็มีเขาเนี่ยหอนเนาะยามเพียงมาเดอ้อกินข้นาวทวนเหมือนกันบอ่อไร้ใหญ่ห้างเนาะมากินกันเลยคำนี้ใหญ่มพี่หอนขนาดพี่น้องอยู่ห้องมาหนี่บริไปแทดะดอกคำนี้ใหญ่มพี่จ้ำเป๊ะมุกโดดเบื้อเบื้องได้แอปเขาเนาะมาเด้อมาเด้อกินเหมือนกันต้มเห็ดเนาะเห็ดเฟู่งอื cập Nếu niêu bản hào. Cầm miếng nhây. Ừ, khâu đi thêm hết đi. Ừm. Phết เด้อพี่น้อง. Tầm tầm มะพร,ร้าวหักใจเห็ดฟืองพี่น้องถือตลาดนี่แหละไมกิ้ต้มเห็ดไล้มือแล,วด,ล,อแลวด้วยไล้มือเนี่ยดุนเติบแล้วเนาะ เขาทาอีลี่ข้าวไร่ข้าวไร่หมูไร่เนาะที่พันกับประมาณนี้แหละเขาอิ่มอยู่เนาะ

บุหรี่ร้ายเนาะที่พันของป้าๆนีน่แหละบบเครื่องของบอตอมสาม,มอดม,อม ขอเลยไวเลยพี่น้องอิ่มพี่น้องในเบื้องคลิปนี้กาจะลืมกดไลค์กดแชร์เนาะกากดติดตามฮับบาร์ตอมบเดอร์เพ็ดเดอร์พี่น้อง